ให้เรานั่งตัดคลิปอ่ะสองวันอ่ะยังง่ายกว่ามาฝึกเล่นสกีเลยทุกคน สวัสดีค่ะ Welcome to Mookki Diary Channel นะคะ วันนี้ก็มาพบกับมุกอีกเช่นเคยนะคะ วันนี้นะคะก็มีเรื่องให้ตื่นเต้นอีกแล้ว เพราะว่ามุกกำลังจะไปสกีนะคะที่ฟิลาเดลเฟียก็คือเป็นรัฐรัฐหนึ่งในอเมริกานะ ก็คือต้องขึ้นไปบนเขาแล้วก็ไปสกี มันเป็นรอบที่สามแล้วนะ ของการสกีของมุก แต่ว่าคือมุกก็ไม่ได้ชอบการสกีเลย เพราะว่ามุกไม่ชอบอะไรที่มัน extreme เกินไปอะทุกคน แต่ว่าวันนี้จะทำเพื่อทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็หิมะตกด้วยนะ เราก็จะไปสกีวันที่หิมะตก เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า อุปกรณ์ที่ต้องต้องเตรียมก่อนที่เราจะไปสกีมีอะไรกันบ้างนะคะ นี่เลยโอ้โห คือตอนนี้ก็ เอ่อหิมะตกอยู่เนาะ แล้วก็เพื่อนคนเก่งของเรา ขับรถ ระหว่างที่หิมะตกค่ะ ซึ่งมันมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างยากนิดนึง แต่ตอนนี้มันหิมะยังไม่เกาะถนนนะคะ เราก็สามารถขับได้อยู่ ค่ะ ก็เดี๋ยวมาดูกันว่าอุปกรณ์ที่เราจะต้องเตรียมไปสกีอ่ะมันมีอะไรบ้าง ครั้งแรกที่มุกไปสกีอ่ะไม่มีใครบอกเลยอ่ะว่าต้องใส่กางเกงกันน้ำอ่ะ <laughs> แล้วแบบว่าเราใส่กางเกงยีนไป เฮ้ย แล้วแบบฝรั่งแบบฝรั่งแบบอึ้งอ่ะแบบเธอต้องเป็น professional แน่เลยผมว่าเธอต้องไม่ล้มเลยไง ก็เลยใส่ยีนมาเล่นอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ทั้งๆที่จริงๆแล้วกูไม่รู้ว่าต้องแต่งตัวยังไงนะทุกคน แล้วตอนนี้เรามีกางเกงสกีมีแว่นตรงแว่นตาอะไรเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่นะคะ
Okay.
เปิดกระเป๋ากันเลยมีอะไรบ้างในนี้เนาะ ก็จะมีนี่ค่ะ อันนี้ Heattech ค่ะ Heattech ผ้าพันคอค่ะ scarf มีแว่นตานะคะเอาไว้ใส่ แล้วก็ถุงมือแบบอย่างหนา อันนี้ถุงมืออย่างหนา แล้วก็อันนี้เป็นกางเกงกันน้ำค่ะ ทุกคนคือต้องใส่กางเกงอันนี้เวลาเล่นสกี แล้วก็มีเสื้อ เสื้อแจ็คเก็ตที่แบบว่ามีขนข้างใน ไม่รู้จะเอาอยู่ไหม ถ้าเอาไม่อยู่เราก็ต้องใส่อีกตัวหนึ่งก็คือตัวนี้นะคะ
Okay.
ก็ เขาที่เราจะไปสกีนะชื่อว่า ShawneeMoutain นะคะ ที่ฟิลาเดลเฟีย แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้เราก็กำลังจะถึงแล้วอีกสิบนาทีเรามีเพื่อนร่วมผจญภัยด้วยนะ แต่ว่าเพื่อนๆนั่งอยู่ข้างหน้า แล้วพอเราไปถึงเราไปดูกันเลยดีกว่า ทุกคนคือตอนนี้ถึงแล้ว แล้วก็หิมะแบบว่า นี่ สามารถเห็นได้เลยจากตรงนี้ คือ ตกแบบว่าจะจะเล่นแบบว่าหิมะตกแล้วมุกอะก็ไม่ได้ good at ski อะคิดออกปะ เล่นเล่นหยุดหยุดเล่นเล่นหยุดหยุดแล้วกัน เออ เดี๋ยวมีใส่อีกเสื้ออีกตัวหนึ่งเพราะว่าเอาไม่อยู่หรอกพื้นก็ slippery มากลื่นมาก นู่นเลยทุกคนนี่ ตกแบบโหดร้ายนะคะ ตรงนี้จริงๆแล้วมันเป็น lake นะคะ เป็น lake ภาษาอังกฤษ แม่น้ำแข็งปกคลุมด้วยหิมะไปหมดแล้ว ตอนนี้ ตอนนี้ก็ต้องมารอเอาสกีก่อนนะคะ
Okay.
หลังจากที่เราซื้อตั๋วแล้ว เราก็มาเอาอ่าสกีนะคะ แล้วก็มันจะไม่ได้มีแค่สกี มันจะมีสโนว์บอร์ดด้วยเนาะ ถ้าใครอยากจะสนใจจะเล่นอยากเล่นสโนว์บอร์ดก็ได้ ตอนนี้ก็มาแค่เราสองสามคนนะคะ เป็นยังไงคะ จะมา
สนุกมากเลย
ยังไม่ได้เล่นเลยสนุกแล้ว แต่ว่าหิมะตก
หิมะตก
สองคนนี้คนนี้คนนี้เล่นสกี คนนี้เล่น
snowboarding
พี่แอมเล่นสกี คนนี้เล่นไอเล่น snowboarding เราก็เล่นสกีเหมือนกัน แต่ว่าเราอ่ะไม่ค่อยชอบเล่นเท่าไหร่ แต่ว่าวันนี้ วันนี้จะมาลองเล่นดูอีกสักรอบหนึ่งลองดู เพื่อนมีเครื่องมือครบเลย แต่เราไม่มีเราจะเช่าเอาทุกคน โอเค นี่เด็กๆก็คือมาสกีกันเยอะมากทุกคน นี่แล้วกันทุกคนคะตอนนี้กำลังจะไปขึ้นลิฟต์นะคะ อุ้ยผมเปียกแล้ว หิมะก็ตก เอ้ย snow อะไรตอนหิมะ เออสวยสวย
ล้มไม่เจ็บวันเนี้ย
เออลมไม่เจ็บใช่ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่ extreme แล้วแบบความรู้สึกเราคือแบบว่า ให้เรานั่งตัดคลิปอ่ะสองวันอ่ะ ยังง่ายกว่ามาฝึกเล่นสกีเลยทุกคน <laughs> เดี๋ยวไปดูวิวกันดีกว่า
ตอนนี้นะคะมุกก็อยู่ในระหว่างการนั่งลิฟต์นะคะ หรือว่ากระเช้านั่นเอง มุกต้องนั่งลิฟต์เนี่ยขึ้นไปบนเขานะคะ แล้วก็สกีลงมาข้างล่างเนาะ แล้วตอนที่นั่งกระเช้าเนี่ยน่ากลัวมากทุกคนดูดิคือสูงมากนะคะ ไม่อยากจะคิดสภาพถ้าตกลงไปเลยอะตอนที่มุกเล่นสกีแรกๆนะ มุกล้มลุกคลุกคลานหนักมากค่ะทุกคน นี่ถึงแล้วเย่ตอนลงนี่แหละที่ยากที่สุด
แล้วแล้วตอนที่เรานั่งกระเช้ามานะคะ ค้างบ่อยมากเลยค่ะทำไมไม่ค้างที่กูล่ะคะทำไมไม่อยู่ที่กู อีบ้า
คือทุกคนเวลาที่แบบเราอยู่ในกระเช้าแล้วมันมันหยุดอ่ะแปลว่ามีคนล้มไงเออ
แต่ตอนตูตูล้มมึงไม่หยุด
ไม่หยุดแล้วมีคนล้มเยอะมากเออแล้วเราไม่หยุดให้พี่แอมอ่ะคืออะไรพี่แอมก็เลยทำการชนบ้านไปเลยตะดึง
ชนบ้านไปเลยค่ะ แล้วมีการลงมาถามว่าอุ๊ยบ้านฉันเป็นอะไรหรือเปล่านะ งงจัง
โอ้ยหิมะหยุดตกแล้วนะทุกคนสนุกมากเลยวันนี้จะเป็นรอบสุดท้ายแล้วนะคะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราลงเขากัน ทุกคนตอนนี้ก็เล่นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เฮ้ยวันนี้เป็นครั้งที่สามของเราแล้วรู้สึกเราเก่งขึ้นเยอะนะถ่ายถ่ายคลิปให้เพื่อนได้ด้วยอะราคานะคะก็เก้าสิบห้าเหรียญเนาะแล้วก็ส่วนใครที่เออเก้าสิบห้าเหรียญก็คือได้อุปกรณ์แล้วก็แต่ว่ามีค่าหมวกหมวกกันน็อกหมวกกันน็อกคือต้องใส่เนาะหมวกกันน็อกสิบห้าเหรียญนะคะ ถ้างั้นก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณที่เข้ามาดูนะคะบ๊ายบาย
บายบาย
อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ